ค่ะ เรามาต่อกันนะคะ กับคำศัพท์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 42 กันเลยนะคะ กับการทบทวนคำศัพท์นะคะ เพื่อใช้ในการเตรียมสอบ JLPT ในเดือนธันวาคมกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ กับ คำศัพท์นะคะ ซึ่งเราจะถูกแบ่งออกเป็น2 part ด้วยกันนะคะ กับ part แรกนะคะ จะเป็นในส่วนของการแปลความหมายของคำศัพท์ในบทที่ 42 ทั้งหมดนะคะ และในส่วนที่2นะคะ เราก็จะ ทำการฟังคำศัพท์จากเจ้าของภาษานะคะ แล้วก็ใช้การแปลเป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ ทำการจดจำคำศัพท์ไปด้วยนะคะ แล้วก็จดจำความหมายไปพร้อมๆกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันกับ part อิจิกันเลยดีกว่าค่ะ ฮาจิเมะมาโช ค่ะ มาเริ่มกันกับคำแรกนะคะ คำว่าซึซึมิมัสนะคะ ซึซึมิมัสเนี่ยก็แปลว่าห่อหรือหุ้มนั่นเองนะคะ ซึ่งคันจิเขาก็มีหน้าตาแบบนี้ น่ารักแบบนี้นั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าวาคาชิมะนะคะ วาคาชิมะเนี่ยก็แปลว่าต้มให้เดือดนะคะ หรือทำให้เดือดนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเวลาเราต้มน้ำนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่ามาเซมะมาเซมานะคะ มาเซมาก็เป็นการคนให้เข้ากันนะคะ หรือปนหรือผสมให้เข้ากันนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่า เราคนแป้งให้เข้ากันนะคะ คำต่อไปนะคะ เคซังชิมะนะคะ ก็แปลว่าคิดเลขหรือการคำนวณนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่านาราบิมัต นาราบิมัตนะคะ ก็แปลว่าการเข้าแถวหรือการเข้าคิวนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ เยี่ยมเลยนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่า โจบุนะคะ โจบุ โจบุนะคะ ก็แปลว่าแข็งแรงทนทานนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคำคุณศัพท์นะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าอพาร์โต อพาร์โตนะคะ ก็แปลว่าอพาร์ตเมนต์นั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าเบนโกชิ เบนโกชินะคะ ก็แปลว่าทนายความนะคะ คำต่อไปนะคะ คำว่าองคคุกะ องคคุกะนะคะ ก็แปลว่านักดนตรีนะคะ และคำต่อไปนะคะ คำว่าโคโดโมตาจิ โคโดโมตาจินะคะ ก็แปลว่าเด็กๆ หรือพวกเด็กๆนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าชิเซนนะคะ ชิเซนก็แปลว่าธรรมชาตินะคะ หรือ natural นั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าเคียวอิคุ เคียวอิคุนะคะ ก็แปลว่าการศึกษานะคะ คำต่อไปคือคำว่าบุงกะ บุงกะก็คือวัฒนธรรมนั่นเองนะคะ และคำต่อไปคำว่าชะไคนะคะ ชะไคก็แปลว่าสังคมนะคะ ซึ่งสังเกตคันจิดีๆนะคะ คำว่าชะไคนะคะ คันจิมันสลับกันกับคำว่าไคฉะนั่นเองนะคะ ไคฉะ จะเป็น แปลว่าบริษัทนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ คำว่าเซจิ เซจินะคะ เซจิก็คือการเมืองนะคะ ซึ่งก็มีการเมืองแล้วก็ต้องมีกฎหมายใช่ไหมคะ กฎหมายก็คือโฮริสึ โฮริสึนะคะ โฮริสึแปลว่ากฎหมายนะคะ มาต่อกันเลยดีกว่าค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าเซนโซนะคะเซนโซก็แปลว่าสงครามนะคะซึ่งสิ่งที่ตรงกันข้ามกับคำว่าสงครามก็คือสันติภาพและความสงบสุขนะคะก็คือคำว่าเฮวะนะคะเฮวะก็คือสันติภาพความสงบสุขนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าโมคุเทคุนะคะโมคุเทคุโมคุเทคุเนี่ยก็แปลว่าจุดประสงค์หรือจุดมุ่งหมายนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่า รมบุงนะคะรมบุงก็แปลว่าวิทยานิพนธ์หรือบทความวิชาการนั่นเองค่ะสำหรับใครที่กำลังเรียนปริญญาโทอยู่นะคะก็จะต้องทำวิทยานิพนธ์นะคะ คำต่อไปนะคะคำว่าทาโนชิมิทาโนชิมินะคะทาโนชิมิเนี่ยมีความหมายหลากหลายมากๆเลยนะคะทาโนชิมิเนี่ยก็แปลว่าความเพลิดเพลินนะคะความสนุกสนานการตั้งตารอการรอคอยด้วยใจจดใจจ่อนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่ามิคิเซนะคะมิคิเซนะคะก็แปลว่า เครื่องผสมหรือเครื่องปั่นผักและผลไม้นั่นเองหรือมิกเซอร์นั่นเองนะคะหรือเครื่องมิกเซอร์นั่นเองคำต่อไปนะคะคำว่ายาคังยาคังก็แปลว่ากาต้นน้ำนะคะคำต่อไปนะคะคำว่า ฟุตะนะคะฟุตะฟุตะแปลว่าฝาปิดภาชนะนะคะและคำต่อไปนะคะคำว่าเซนนุกิเซนนุกินะคะก็คือที่เปิดขวดหรือที่เปิดจุกขวดนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าคังคิรินะคะคังคิริคังคิริก็คือที่เปิดกระป๋องนะคะก็เปิดกระป๋องเวลาเราเปิดปลากระป๋องหรือเปิด นมข้นหวานนะคะก็ใช้คังคิรินะคะคำต่อไปนะคะก็คือคังซึเมะคังซึเมะนะคะคังซึเมะก็แปลว่าอาหารกระป๋องนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าโนชิบุคุโระนะคะโนชิบุคุโระเนี่ยก็แปลว่าซองใส่เงินสำหรับมอบเป็นของขวัญนั่นเองนะคะและคำว่า ฟูโรชิกิฟูโรชิกินะคะก็แปลว่าผ้าห่อของหรือผ้าฟูโรชิกินั่นเองค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าโซโรบังนะคะโซโรบังก็คือเครื่องลูกคิดนั่นเองนะคะนับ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 นะคะ โซโรบังนะคะโซโรบังแปลว่าลูกคิดนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าไทโอนไทโอนเคไทโอนเคนะคะก็แปลว่าประหลอดวัดอุณหภูมินะคะซึ่งเรานะคะช่วงนี้ ในช่วงสถานการณ์ของโควิด -19 นะคะเราก็จะเห็นประหลอดวัดอุณหภูมิอยู่ตามสถานที่ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพื่อเอาไว้คัดกรอง อุณหภูมินั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าไซเรียวนะคะไซเรียวแปลว่าวัตถุดิบนะคะส่วนผสมหรือส่วนประกอบนั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าอารุจุดๆๆนะคะแปลว่าจุดๆๆหนึ่งหรือบางนะคะคำต่อไปนะคะอิโชเกงเมกัมบาริมานะคะอิโชเกงเมนั่นเองนะคะอิโชเกงเมแปลว่าเป็นการพยายามอย่างเต็มที่นะคะงั้นเดี๋ยวเรามาพยายามอย่างเต็มที่นะคะเพื่อให้สอบ JLPT ผ่านในเดือนธันวากันดีกว่าค่ะมาต่อกันนะคะอีก2คำนะคะกับคำว่านาเซนาเซนะคะนาเซก็แปลว่าทำไมนะคะและคำว่าโดโนคุไรนะคะก็แปลว่าปริมาณหรือจำนวนสักเท่าไหร่นั่นเองค่ะเย้คำศัพท์ในบทนี้ไม่เยอะเลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันกับอีก4คำสุดท้ายสำหรับคำศัพท์ที่เป็นคำศัพท์น่ารู้เพิ่มเติมนะคะกับคำแรกนะคะคำว่าโคคูเลงนะคะโคคูเลนนะคะโคคูเลนนะคะก็แปลว่าสหประชาชาตินะคะและคำต่อไปนะคะคำว่าเอรินเอลีนะคะเอลีเซเอลีเซโนทาเมนินะคะก็คือเป็นชื่อเพลงนั่นเองนะคะซึ่งเป็นชื่อเพลงของบีโธเฟนนั่นเองนะคะซึ่งสามารถหาฟังได้ใน YouTube ได้เลยค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าบีโธเฟนนะคะบีโธเฟนนะคะก็คือมาจากบีโธเฟนนั่นเองนะคะก็คือลุดวิกเวนบีโธเฟนนะคะก็เป็นคีตากวีชาวเยอรมันนะคะและคำสุดท้ายนะคะคำว่าโคโดโมะนิวสึนะคะก็เป็นชื่อรายการสมมุตินั่นเองนะคะเป็นชื่อรายการข่าวนามสมมุตินั่นเองค่ะเย่ก็จบกันไปนะคะสำหรับ part อิจินะคะสำหรับการแปลความหมายคำศัพท์บทที่ 42 นะคะบทที่ 12 คำศัพท์ไม่เยอะเลยงั้นเราไปต่อกันกับ part ที่ 2 กันเลยนะคะกับการฟังคำศัพท์จากเจ้าของภาษานะคะและพร้อมแปลเป็นภาษาไทยกันค่ะหาจิเมมาโช
第42課、言葉。包みます。
ห่อหุ้ม
沸かします。
ต้มให้เดือดทำให้เดือด
混ぜます。
คนให้เข้ากันปนหรือผสมลงไป
計算します。
คิดเลขคำนวณ
並びます。
เข้าแถวเข้าคิว
丈夫。
แข็งแรงทนทาน
アパート。
อพาร์ตเมนต์
弁護士。
ทนายความ
音楽家。
นักดนตรี
子供たち。
เด็กๆ พวกเด็ก
自然。
ๆ ธรรมชาติ
教育。
การศึกษา
文化。
วัฒนธรรม
社会。
สังคม
政治。
การเมือง
法律。
กฎหมาย
戦争。
สงคราม
平和。
สันติภาพความสงบสุข
目的。
จุดประสงค์จุดมุ่งหมาย
論文。
วิทยานิพนธ์บทความวิชาการ
楽しみ。
ความเพลิดเพลิน ความสนุกสนาน การตั้งตารอ การรอคอยด้วยใจจดใจจ่อ
ミキサー。
เครื่องผสม เครื่องปั่นผักผลไม้
やかん。
กาต้มน้ำ
ふた。
ฝาปิดภาชนะ
栓抜き。
ที่เปิดขวด ที่เปิดจุกขวด
缶切り。
ที่เปิดกระป๋อง
缶詰。
อาหารกระป๋อง
のし袋。
ซองใส่เงินสำหรับมอบเป็นของขวัญ
風呂敷。
ผ้าห่อของผ้าฟุโรชิกิ
そろばん。
ลูกคิด
体温計。
ปรอทวัดอุณหภูมิร่างกาย
材料。
วัตถุดิบส่วนผสมส่วนประกอบ
ある。
จุดจุดจุดหนึ่งบางจุดจุดจุด
一生懸命。
พยายามอย่างเต็มที่
なぜ。
ทำไม
どのくらい。
ปริมาณจำนวนสักเท่าไหร่
国連。
สหประชาชาติ
エリーゼのために。
ชื่อเพลง
ベートーベン。
ลุดวิก เวน บีโธเฟน คีตกวีชาวเยอรมัน
子どもニュース。
ชื่อรายการข่าวนามสมมุติโคเรวะโอวาริมาโชก็จบกันไปนะคะ กับคำศัพท์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 42 นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นบทที่มีคำศัพท์เพิ่มเติมน้อยมากๆเลยนะคะ ก็เป็นการทบทวนคำศัพท์ไปในตัวนะคะสำหรับการสอบ JLPT N4 นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในคำศัพท์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 13 ต่อกันเลยค่ะじゃあまた今度ค่ะ一生懸命頑張りますนะคะ บ๊ายบายค่ะ。